มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับจุดสัปดาห์นี้นะคะในการเชิญชวนร่วมงานทอดผ้าป่ามหากุศลสมทบทุนการก่อสร้างพระพุทธรูปปางปรินิพพานประจำพุทธมณฑลจังหวัดสงขลาค่ะ จังหวัดสงขลาร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสงขลาฝากเชิญชวนประชาชนนะคะผู้มีจิตศรัทธาร่วมงานทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อสมทบทุนสร้างพระพุทธรูปปางปรินิพพานประจำพุทธมณฑลจังหวัดสงขลาซึ่งมีขนาด 16.25 เมตร สูง 6.10 เมตรงบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 5 ล้านบาท โดยกิจกรรมในครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 27 กันยายนนี้ค่ะ ณ พุทธมณฑลจังหวัดสงขลา ตำบลน้ำน้อย อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ โดยผู้ชมนะคะสามารถที่จะร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลาค่ะ หรือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีกองทุนจัดสร้างพระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดสงขลา เลขที่บัญชี 879-028-869-6 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือจะสามารถไปร่วมกิจกรรมนะคะในการที่จะทอดผ้าป่ามหากุศลที่บริเวณพุทธมณฑลมหาราชนะคะในตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะในวันศุกร์ที่ 27 กันยายนนี้ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ